and i've lost who i am and i can't understand why my heart

อา,อาอยังไงเฮียวกับแนวฟ้าประเทศไทยนะไม่รับผูกคนได้อะไรการสุนมันปิวมาจริงๆถ้ามีใครดื้อแม้แต่คนเดียวอาจจะทำให้หน่วยละลายได้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ไหว้คำสัญญยยตยออ์ปริยญขใหขอให้ขอให้อใขอใ้ขอใหะขอให้าอใขอใ้าพระพรขอให้อ้า,าอัหยขอมต้ยเพื่อรักขาไว้ยยซึ่งมม้ขอให้ขอใหาขอาพแอห้งพให้ขหาขอให้ขอให้ข้ยยขอใหขอห้าอใหร,ยยรขอใเจ้าข้ข้จ้ และหวายความปลอดภัยต่อใต้ฝาละอองทีวิตประบาดจนชีวิตอาไม่ข้าพระพุทธเจ้าจับเชิดชูและรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศเกียรติสัมองค์อาหารรักษาพระองค์ทั้งจากปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระวาชชาะไทยของใต้สาละองธุรีประบาดท,ทุกประการ,าาราด้วยก้าวด้วยกหมมอมขอเดชะ Yesterday Tomorrow's I died bleeding fall into your sunlight